บ่ทันได้ใส่เครื่อง
เนี่ยสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตอน <laughs> โอ้โห
สวัสดีครับ
ว่าครับ จ่องบ่าว ตจวครับ ตอนค่ำๆแลงๆมืดๆแล้วล่ะ เฮ้ยโอ้ยมาเล่นนำเพิ่นเพิ่นได้เมนูหยังบุนี่ว่า
เมนู
ผัดหนูพะนะ
หนูป่า
กำลังล้วนอยู่ครับ
กำลังล้วนเนี่ยเพิ่มน้ำจักหน่อยก่อน
มีน้ำตำเครื่องครับพี่น้อง
มันสิไหม้
กุ๊กหนองมาเองวันนี้
กุ๊กเฮ็ดเอง
กุ๊กหนองครับผม
โอ้เสื้อเสียดายแต่ละตัวเนี่ยใส่3 มือ4 มือเด้อเนี่ย
หนูยักตัวคือได้หลายแท้
หนูสองตัวมีแต่ตัวใหญ่
ปาดได้หนูใหญ่ตัวเนี่ย นี่นะครับพี่น้องเอ้ยกำลังล้วนกำลังนั่นอยู่ครับผม
กำลังล้วนกำลังล้วน
เสียกองนั่น
เนี่ยใบ
นี่
หน่วยยังเนี่ย
ครับนี่ อันนี้ใส่พริกไทยอ่อนพร้อมครับ
ใส่พริกไทยอ่อนเนี่ยแต่ว่าท่านได้ใส่ดอกเนี่ย
มันคือสิบ่อ่อนดอกมันคือดำหมดแล้วบุ
มันใส่ตู้เย็น
เพิ่มรสชาติความเผ็ดอีกหน่อยหนึ่งครับผม
เนี่ยเพิ่มรสชาติเดี๋ยวก่อน น้ำปลาแดกเบานี่คนก็ใส่ทีหลัง
ความเผ็ดความหอม มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรใหม่ว่าซั่นว่า
ให้ เฮ็ดสูตรใหม่เบิ่งก่อน
ผัดเผ็ดหนูใส่น้ำปลาร้าบ่าวนิพนธ์
ให้มันสุกก่อนค่อยจะใส่ทีเดียว
นี่แหละครับคนตจว ยามแลงๆก็ พอได้แก้ได้กักได้หาของป่าได้ก็ประมาณนี้แหละครับผม
ใส่ เนี่ย ใบตูไทยเนี่ยใส่นี่ล่ะนี่ของแท้เนี่ย
เอาพริกไทย
แต่ใส่หลายบ่ได้เด้อครับเผ็ด
หาได้ก็มากินนี่แหละครับพี่น้อง
เผ็ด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 แต่ใส่แข็ง เดี๋ยวให้มันสุกก่อนค่อยจะใส่
นี่ครับกำลังวนไปเรื่อยๆครับผม
กำลังเสียนั่น
ประมาณจักพู้นล่ะมั้งเพิ่นเฮ็ดประมาณจัก20 นาทีพู้นมั้งให้มันเปื่อยกัน ค่อยสิปรุงเครื่องทีหลังใส่ผักทีหลัง
น้ำปลาแดกเขาอยู่
เอาน้ำมาหยอดมั้งบ่แม่นนั่น นี่ครับประมาณนี้แหละครับพี่น้อง
ให้มันทุกเราจะใส่นี่ล่ะเนี่ยเบานี่พ้นเนี่ย
มันต่อยอเลย หยอดเลยหยอดเลย
นี่
นี่ครับสูตรใหม่ครับผม
เอาสูตรไหมเดี๋ยวเราเข่ย่าเจ้าหน่อยก่อน
นี เอาลองใส่พี่ได้ไหมตาใส่น้ำหยอดน้ำปลาแดกพร้อมครับสูตรใหม่ว่าซั่น
เอาใส่ หยดน้ำปลาแดกก่อนจังหน่อย
น้ำปลาร้าตาบ่าวนิพนธ์นี่พี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายเค็ม
อย่า
อย่าใส่หลาย
ใส่หลายไหม
ๆถือขวดมาเบิ่งได้ไหมน้อง
ฮะ
ขวดนี้
ไหน
เอามาใส่กล่องขวดนี้ตา
เนี่ย
นี่ครับ
เนี่ย
นี่น้ำปลาร้าตาบ่าวนิพนธ์ใส่ผัดเผ็ดหนูก็ได้ครับผม
ใส่
ครับผม
แซ่บเดี๋ยว ใส่อันนี้เพิ่มอีกจักหน้อยเนี่ย ยาเสพติด
เพิ่นว่าใส่ยาเสพติด อันนี้บ่ทันได้ปรุงแท้เด้อครับ อันนี้ใส่ออเดิร์ฟซื่อ ใส่พอเป็นกระใสเบิ่ง พอได้ชิมซื่อครับ
ไปชิมเบิ่งก่อน
ขาดเหลือหยังก็ค่อยสิใส่ใหม่ครับผม อ้าว ครับผม ฮอดเวลาการปรุงแล้วครับพี่น้อง นี่
ใส่
ใส่บักแข้งครับ
ใส่บักแข้งไป
ใส่บักแข้ง ใส่ใบกะเพรา
ใส่ใบกะเพราไปตัวนี้ ใส่เลยใบกะเพราตัวนี้
เฮ็ดแบบยั่วๆ ซื่อดอก
คนเท่านี้ คนให้มันเข้ากัน โอ้ แซ่บ โดนๆ ได้กินทีนึงเด้อเท่านี้ นี่ ถ้ามันอันนี้จักหน้อยเขาก็เพิ่มน้ำจักหน้อย
ครับผม ถ้ามันแห้งเพิ่นก็เติมน้ำ
น้ำแห้งจักหน้อยก็เพิ่มน้ำจักหน้อย เดี๋ยวก่อน
ก็สิจ่งไว้อีกจัก 4-5 นาทีครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้ซิมเบิ่งจักหน่อยก่อน ให้มันเดือดจักหน่อยก่อน ค่อยซิมเบิ่ง ถ้าบ่พอเฮาใส่ปลาแดกจักหน่อย
มันใส่หลายมันสิเค็ม
เดี๋ยวให้ซิมเบิ่งก่อน ให้กุ๊กซิมเบิ่งก่อน
เดี๋ยว ยกโป้แล้วครับ
หอมปลาแดกห่วยๆ เลยว่ะ หอมปลาแดกบ่าวนิพนธ์ไหม
คือว่า
ให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วก็เอาออกเลยทีนี้
เดือดแล้วก็สิเอาออกครับผม
โอ้ ใส่อันนี้ไปแซ่บอยู่ทีนี้ เผ็ด ขอทาอยู่ทีนี้ นั่นน่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ มันเดือดแล้วทีนี้ โอ้ มึงซิมบ่
บ่ เอาเลยเลยครับ
โอ้
คลิปนี้ก็แบบยั่วๆ จังซี่แหละครับ
โอ้ แซ่บ เดี๋ยว
คลิปนี้เอายั่วๆ จากลากันไปส่ำนี้แหละครับ คอยติดตามใหม่ มื้อหลังก็อาจจะมีใหม่อยู่ครับผม สิฟ้าวไปอาบน้ำ บ่าว ตจว ก็ได้ หนาวน้อยๆ ครับผม เอาเพิ่นปรุงแล้ว สิได้จากลาพี่น้อง ตาหน่อไม้แซ่บแท้เพิ่นว่า
อันนี้ก็ใส่แล้วนี่ อันนี้ก็ใส่แล้วเนี่ย
น้ำปลาแดกบ่าวนิพนธ์ใส่แล้ว
ใส่แล้ว ใส่แล้ว ใส่ครบชุดแล้ว โอเคทีนี้
ครับผม คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ผมเดี๋ยวเราจะได้ยินนะครับผม